สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของดาวเกตุกับดาวศุกร์ย้ายราศีกัน สำหรับชาวราศีพฤษภ ทีนี้เราก็ดูว่า ดาวสองดวงย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวเกตุก่อนนะคะ วันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ยดาวเกตุจะย้ายจากราศีพิจิกไปอยู่ที่ราศีตุล จะอยู่ที่ราศีตุลเนี่ยเป็นระยะเวลา หกสิบ วัน ใน หกสิบ วันเนี่ย ดาวเกตุมาอยู่ในเรือนอริของคุณ ซึ่งอริเนี่ยมันก็มีความหมายใช่ไหม อริคืออะไร อริก็หมายถึงว่า การที่คุณจะทำอะไรต่าง คุณจะไปริเริ่มบุกเบิกทำอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณใช้ความพยายามเต็มที่นะ สู้ให้เต็มที่ คุณจะ ประสบ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเลยก็ได้ หรือบางคนน่ะ เราดูนะว่าเรามีศัตรูเก่าไหม อาจจะเจอศัตรูเก่าที่ดูไม่คาดคิดก็ได้ หรือโรคภัยไข้เจ็บ โรคเก่าเราอาจจะกำเริบก็ได้นะคะ หรือมันมองได้หลายมุมนะ แล้วบางคนเนี่ย ถ้าพูดถึงถ้าเป็นในเรื่องของ อย่างมีดาวเกตนั่นก็เป็นเรื่องของการทำบุญด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ทำบุญมาเยอะอะไรเยอะเนี่ย นักคิดว่า คุณจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับ ช่วยเหลือคุณก็ได้ ทีนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ หรือบางคนเนี่ย สิ่งลี้ลับ ก็สามารถที่จะสร้างปัญหาคุณได้เหมือนกัน อย่างเช่นบางคน ที่ถูกผีหลอกก็มีใช่ไหม อ่า เนี่ย มันก็คือเป็นการ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เพราะนะไม่รู้ว่าแต่ละคนยังไงบ้าง ก็เลยมองว่าตรงนี้ว่ามันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกเรื่องประเภทพวกนี้ หรือบางคนเนี่ย อาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของอะไร เรื่องของสุขภาพก็ได้ เรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่แต่ละคนกำลังเจออยู่ก็ได้นะคะ ว่าให้ผ่านพ้นไปด้วยดี รวมถึงขอให้หมดหนี้หมดสินก็ได้นะ เพราะอริก็หมายถึงหนี้สินก็ได้เหมือนกัน นี่ก็คือตาม ตาม ตามเวลานี้นะคะ คือ หกสิบ วันนั่นแหละ ตั้งแต่ที่ สี่ ธันวาคมไป ทีนี้ดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์วันที่ ห้า ธันวาคม ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีธนูมาที่ราศีมังกร จะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค แล้วก็อยู่เรือนเสาก็เป็น ในขณะเดียวกันคือเป็นคู่เส้นศัตรูเหมือนกัน นั่นก็เลยบอกว่า เป็นเรื่องตัวตนของคุณกับอริ อยู่ในเรือนสุภะ ตัวคุณน่ะอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น แต่ทีเนี้ยในการเดินทางของคุณเองเนี่ย คุณอาจจะต้อง อืม ใช้ เขาเรียกบริหารจัดการในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง อาจจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย คุณจะเดินทางไปไหน คุณต้องบริหารจัดการให้ดีๆ คุณก็ สามารถที่จะ พอใช้จ่ายในการเดินทางเกิดขึ้นได้ คือไม่ว่าจะทำอะไรตามเนี่ย คุณต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ สู้ คุณจะประสบความสำเร็จ รวมถึงการเดินทางต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะว่า ตัวคุณเนี่ย จะต้อง เดินทางไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีมันก็อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นบ้างก็ได้ คือไม่อยากจะไปกับผู้ใหญ่ก็มีนะบางคนนะ ต้องบอกงี้นะ หรือในการติดต่อประสานงานต่างๆ กับผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีคุณอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ย เราจะจะทำงานนี้สำเร็จไหมอ่า ก็ไม่ต้องไปกังวล พยายาม เขาเรียกว่า ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องพวกนี้ คือเรามีหน้าที่อะไร เช่น หน้าที่เราอาจจะต้องไปต่อติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ต้องมี อ่า เราก็ต้องแต่งตัวให้บุคลิก ทำตัวให้ให้ดี แต่งตัวให้สะอาดสะอ้าน พูดจาให้เรียบร้อยเนี่ยนะ คิดว่าการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คุณจะผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะอย่างน้อยคุณชาวราศีพฤษภอ่ะ คุณเองก็เป็นดาวศุกร์อ่ะ ดาวศุกร์มันก็โดยธรรมชาติหรือว่าเป็นคนก็มีเสน่ห์ แล้วก็ เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่ไม่เกิดปัญหาอยู่แล้ว หรือบางคนน่ะ ตัวคุณเนี่ย อาจจะได้ตำแหน่งอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ ตำแหน่งอะไรเนี่ยบางทีคุณอาจจะ ได้ตำแหน่งที่ตำแหน่งงานหน้าที่การงานขึ้นมาเนี่ย แต่เป็นตำแหน่งที่คุณ ไม่ถนัด ไม่ชอบ ไม่เก่งในเรื่องบ้าเรื่อง หน้าที่นี้ อันเนี้ยน่าจะบอกเลยนะ ถ้าสมมติไปได้งานในตำแหน่งงานอะไรได้ ตำแหน่งงานน่ะ แล้วคุณไม่ชอบตำแหน่งเนี้ย ฉันอะไรนะ ไม่ถนัด ไม่เก่ง อย่าลืมนะคะว่า อะไรที่เราไม่เก่ง เราสามารถเรียนรู้ได้ เพราะอะไร คุณอย่าลืมนะ คุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่กลุ่มลัคนาคุณ ยังไงคุณต้องไปการทำการไปการพัฒนาตัวเอง มีการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ หรือถ้าเราไม่รู้จริงๆ เราก็ไปปรึกษาคนที่เคยนั่งตำแหน่งนี้มาก่อน เนี่ย คุณก็สามารถจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน และอย่างหนึ่งนะว่า เป็นการท้าทายตัวคุณด้วยนะ ถ้าคุณได้ตำแหน่งอะไรที่คุณไม่ถนัดอ่ะ คุณทำสำเร็จ อ่า ต่อไปคุณมีประสบการณ์ในหลายๆด้าน ใน หลายๆหน้าที่การงานเนี่ย คุณก็อาจเวลาเขา อ่า เรียกก็ได้ มีการ ปรับตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะได้รับการคัดเลือก ก่อนคนอื่นก็ได้นะคะ นี่แหละคือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเก็บไว้เป็นประสบการณ์ของแต่ละคนที่ ที่มีเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ อ่าทีนี้ ถ้าเรามองในมุมเรื่องของ การเงินกับความรักมาก อ่ะการเงิน เป็น เทวีโชค นักคิดว่าบางคนนะอาจจะมีเรื่องของ อ่า การเงินสภาพติดขัดขัดข้อง เงินไม่พอใช้จ่ายหรือหมุนไม่ทันอย่างเงี้ย เป็นเทวีโชคเนี่ยนะคิดว่าคุณอาจจะได้ผู้หญิง หรือเพศทางเลือกที่สามอะช่วยเหลือเรื่องการเงินก็ได้ แต่ก็ต้องไปดูของแต่ละคนว่า บริบทคุณน่ะไปเกี่ยวข้องไงก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย แล้วก็หมายว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ มี มีคู่เนี่ย มันอาจจะมีความที่น้อยอกน้อยใจอะไรกันเกิดขึ้นไหม อ่า เกิดขึ้นในเรื่องสาเหตุอะไร อย่างน้อยบางที ก็ได้ว่าคู่ครองคุณน่ะอาจจะไม่ค่อยอยู่บ้าน คือมีการสังสรรค์บ่อยเกิดขึ้น มีการเดินทางมากขึ้นก็ได้ ไม่ค่อยติดบ้านก็อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจ ไม่ค่อยได้คุยกัน มันก็ทำให้การห่างเหินกันเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้ถ้าคุณรู้แล้วว่า มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คุณก็ใจเย็น ถ้าคุณไม่น้อยใจกันนะ มันก็จะเป็นมันได้ปกติเรื่องการใช้ชีวิตคู่อะค่ะ อ่า นี่นะ หรือถ้าคนโสดเนี่ย อาจจะมีคน ช่วงเนี้ยตั้งแต่ที่ ห้า ธันวาถึง สามสิบ ธันวาเนี่ย คุณอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้ แต่คนเข้ามาคุยคุณเนี่ย อาจจะคนมาชอบคุณ ชอบตัวคุณน่ะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะคนคนนี้เข้ามาเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่า อาจจะไม่ชอบคุณ คุณไม่ชอบก็ได้ หรือบางคนน่ะ ถ้าคนที่เข้ามาคุยคุณเขาไม่มีแฟน แต่คนเนี้ย เอ่อ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรไหม เรื่องปัญหาสุขภาพไหม เรื่องปัญหาหนี้สิน เรื่องมีปัญหาเรื่องการเงินไหม อันนี้ก็ดูไปตาม อ่า ตามเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตจริงของแต่ละคนด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ เอ่อ เรียกว่า เพศตรงข้าม หรือเพศทางเลือกที่ เอ้ย ไม่ใช่เพศตรงข้าม เพศผู้หญิง เพศหญิงเนี่ย หรือเพศทางเลือกที่สามเนี่ย แนะนำให้คุณ ก็ แนะ แนะนำคุณให้รู้จักคนคนนี้ก็ได้ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้ที่คุณจะรู้จักเนี่ย ไม่ว่าเขาจะยังไงก็ตาม คุณถ้าสนใจ คุณก็ต้องศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆ ว่าเป็นคนแบบไหนยังไงอะไรไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องความรักอะ ดูกันให้ดีๆเถอะค่ะ จะได้ไม่ ไม่ต้อง จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะ ทีนี้ เราก็ดูว่า ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวปิดดาวศุกร์ก่อนนะ ก่อนหน้านี้ <coughs> ดาวอังคารคุณเห็นไหมคะ ที่ที่นะบอกว่าจะเล็งกับราศีมังกร เล็งกับตำแหน่งสุภาของคุณน่ะ เป็นดาวเจริญปัตตนิใช่ไหมคะ ปัตตนิวินาศเล็งที่สุภะ แล้วก็อังคารนี้ได้ตำแหน่งนิด นิดก็คือขยันอดทนเนี่ยไม่มากน้อยไม่เท่ากันอยู่แล้ว หรือการหมดกำลังใจ การท้อแท้ การเบื่อหน่าย การเซ็งต่างๆ หรือเรื่องของสุขภาพก็ได้ เป็นดาวเจริญปัตตนิ เล็งสุภะ อ่า คู่ครองคุณน่ะ เขาอาจจะต้องเดินทาง หรือมีการเหนื่อยจากการเดินทางก็ได้ หรือคู่ครองคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ เพราะว่าที่บอกว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยก็เป็นคู่ศัตรูคู่ขัดแย้งกันใช่ไหมอ่า หรือ อ่า เขาเรียกว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูนะแต่ละคนน่ะ และทีนี้ดาวอังคารก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศเร็งกับสุภะอีก เราก็มองได้เลยว่าบางทีอ่ะอาจจะมี อ่า เรียกว่าคนใกล้ตัวคุณน่ะ อาจจะต้องเดินทางไปไหนกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือกับคุณพ่อคุณเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราในอีกมุมหนึ่งเนี่ย มันก็หมายถึงเรื่องของไม่สบายก็ได้ อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน มันก็อาจจะมีเรื่องความคิดเห็นความเข้าใจกัน และเรื่องของอะไรอ่ะ การเดินทาง เห็นไหม เพราะว่าอังคารกับดาวเสาร์เนี่ย คือถ้าเราไม่มองในเรื่องของ เรื่อง อ่า เรื่องของการทำงานหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของคนสองคนที่จะระเบิดใส่กันได้เหมือนกัน มีการไม่เข้าใจกันซึ่งกันและกันด้วยอารมณ์ร้อนทั้งคู่ คืออังคารก็ร้อน เสาร์ก็ร้อนเนี่ย แล้วก็เป็นความคนที่ความดุทั้งคู่ คือต่างคนไม่ อ่า ไม่ยอมกันเนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่พอวันที่ในขณะนั้นนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นนะนะ สำหรับ เอ่อ ชาวราศีพฤษภ อ่ะ คือคู่ครองคุณนั่นแหละ คู่ครองคุณเองหรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวพอวันที่ห้าธันวาคมปุ๊บ ตัวคุณน่ะ เห็นไหม ตัวคุณน่ะ ย้ายมาอยู่ที่ราศีมังกร มันก็จะมาเกี่ยว มาจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณอีก โดยอะไรอ่ะ ตัวคุณน่ะอาจจะต้องช่วยคู่ครองคุณเองในการเดินทาง หรือในการไปติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีการไปขอโทษขอโพยผู้หลักผู้ใหญ่ไหมที่มีปัญหาเกิดขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ จะอังคารอ่ะมะเร็งกับศุกร์ปุ๊บเนี่ยก็เป็นคู่ คู่มิตร อาจจะมีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นว่าเออคิดกันว่าเอ้ยไอ้ที่เรามีปัญหาเนี่ยมันเพราะอะไร เราไปขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ไหมหรือขอโทษคุณพ่อไหมอะไรประมาณเนี้ย ปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลายลงไปได้เหมือนกันนะ มันคือมีคนเข้ามาช่วย ไปคุยกันนะซึ่งจริงๆแล้วตัวคุณเองกับดาวเสาร์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกกันหรอก แต่ด้วยว่าเราอาจจะเป็นคนว่าเป็นคนที่ดาวศุกร์เป็นคนใจเย็นหรือมีความที่ความ เขาเรียกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือความเรียบร้อยของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำลายอุปสรรคตรงนั้นไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้ต้องดูแต่ละคนนะแต่ถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งว่าบางคนเนี่ยคนที่ อย่างคนที่ไม่มีคู่อ่ะคุณไม่มีคู่อ่ะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนคุณไหมเออที่มีปัญหากันอ่ะมีปัญหาในเรื่องอะไรเงี้ย เรื่องการลงทุนไหมเรื่องการค้ำประกันไหม คุณเองก็อาจจะไปช่วยหุ้นส่วนคุณก็ได้ หรือถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งว่าสำหรับคนที่ไม่มีคู่คนโสดเนี่ยบางทีเนี่ย หรือคนที่หกอกหักมาแล้วก็ล่ะบางทีคุณจะได้รับการติดต่อจาก เพศตรงข้ามคุณไหม เพราะว่าเล็งตัวคุณนี่ และปัตตานีเนี่ยอาจจะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้หรือการประสานงานต่างๆก็ได้ติดต่อเข้ามาหาคุณเอง ติดต่อกันในเรื่องอะไรล่ะแล้วก็ต้องดูว่าติดต่อเรื่องของการแก้ไข อะไรไหมเพราะว่าอังคารเป็นนิดน่ะ มันอาจจะมีเรื่องของการแก้ไข ตรงส่วนไหนล่ะ เอ่อเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานไหม เหมือนกับ เอกสารอะไรที่มันบกพร่องเออขาดเอกสารนู่นเอกสารนี้หรือเปล่านี่คือเป็นการยกตัวอย่างฟังนะคะแต่ทุกคนก็ต้องไปดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรแต่ทีนี้ถ้ามีห้าที่บอกว่าพอดาวศุกร์วันที่ห้า ถึงสามสิบธันวามาเนี่ยตัวคุณมีตำแหน่งนี้ไงมันก็จะมีการเล็งกันกับปัตตานีคุณเองแล้วก็เนี่ยมีการช่วยกัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน รวมถึงบางคนน่ะ มันอาจจะมีเพราะว่าดาวศุกร์นี่เป็นเทวีโชคด้วยใช่ไหมคะได้เลยบอกว่าอาจจะมีเอ่อมีเพศหญิงอีกหรือบุคคล เพศทางเลือกที่สามก็ได้เข้ามาช่วยอีกได้เหมือนกัน แต่จะช่วยในรูปแบบไหนเนี่ย ทุกคนก็ต้องไปปรับตาม ชีวิตจริงของแต่ละคนเหมือนกันว่า เป็นรูปแบบไหน แต่มองว่า เอ่อไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรอ่ะทุกคนน่ะอย่าเพิ่งกังวล ให้ใจเย็นๆ พูดจากันให้ดี คิดไตร่ตรองกัน มานั่งคุยกัน หาวิธีออกเนี่ย มันมีวิธีออกทุกอย่างอะปัญหาน่ะ แต่เพียงว่าบางปัญหามันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามากดติดตาม กดชม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงอะไรบ้าง ก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ